เดี yes. okay. okay. ๋ยวดิสติว่ายูสิงกิริปัจจกิริปัจจมิตรไฟล์ไฟล์ปัจจเกียร์ไฟล์ปัจจกิร์ปัจจเกียร์ปัจจกิร์ าติสวยงามธรรมชาติแบบสวยงามยังไม่โด,ดนทำลายถ้ a เล่นอินเดปเอนส์เลยฟอร์เ s ีย e ดสมัน t h ียสิ s t h i ยแล้ว after that ได้ a ฮปเลย e ์คออะ l รส้อมมิว w หม l saw มิวส้อมมิวมีอะไรไดคัดต้นไ e ้มีนิโปลนิวเซต์กู เดี๋ยวก็แอร์สปูดอยากจะเรียนจะเอาเด็กคัดเด็กคัดคัดคัดเด็กหนาวเด็กนอนแถบเด็กนอนแถบเด็กนอนบอเด็กมุ่จูเด็กมุ่งูเบิ้มมาเบิ้มมเด็กเด็ก มัจะต้องชนก่นเก่งชไม้ชิ้นอะไรชนไม้ชรช่แล้วดอเรสะไรช่ right right ชิ้รมชอะไร yeah they have uh they have the l o they have the l o ารายอเยจีเีย้เปลชนไดม้ใชน้าเดคาา่า now they a ะร to cut a tree in your land you have to tell authority. The big one and this tree you can cut this this tree you cannot cut. Even you grow it, okay? Uh they call